จ้าพี่น้องจ้า มันดกอยู่เด้ค่ะ แต่ว่ามันสิมีเวลาเก็บปานใดนี่แหม โอ้ย ล้มแล้วนี่ละนาดละนงละนิ่งพุ้นน่ะ ป๊าดเถอะ โอ้ย พี่น้องจ้า พี่น้องจ้า มือเดียว โอ้ย ชีวิต เปรียบชีวิตได้ลง น้ำหมูตู้ซูตีซีอยู่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สิมันได้สุก น้อยสุกแล้วก็มี พุ้น พุ้นน่ะ เอ้ย เอ้ย หาละ หาเอาน้อยสุกมันก่อนพี่น้อง โอ้ย ร่วงไปแล้ว เอ้ย ร่วงไปแล้ว ฟ้าวแล้วก็ อันงามันก็หักไปเด้พี่น้อง ฟ้าวแล้วก็ได้ เก็บบักพริกแข่งเขาคือสิบ่ได้ค่าแรงดอกข่อย ขาบ่ไหว มือบ่ไหวคือเขา บักกูดพี่น้อง ใบบักกูด เอ้ย ล้ม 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 ลูกพ่อใหญ่ล้ม ลูกพ่อใหญ่ล้ม ฟ้าวพี่น้อง จักกล้องจักแน่ไปใส่ดอกกล้องก็ได้ เออ กล้องข้อยก็จักแน่ไปใส่ ข้อยก็บ่รู้คือกันว่ากล้องข้อยแน่ไปใส่ โอ้ย ตาเบิ่งบ่กัน <laughs> ตาเหลียวเบิ่งบักพริกกัน มือกล้องก็จักไปใส่ มือกล้องก็ได้ โอ้ยเนาะ จะแม่นแต่เดียวตนแท้เนาะ เนาะ คือแต่อีตนอีแม่แท้เนาะ เนาะ ผู้เดียวก็ดังได้อย่างเสียอย่าง หลายคนเดียวซุมื้อนี้อย่าเว้าเด้อ ขนาดลูกเจ้าของก็ยัง โอ้ย ล้ม ล้ม ล้มลูก อัน ลูกพ่อใหญ่เชียงเมียง เชียงเมียง เชียงเฮียง เชียงไฮ้ เก็บเอาแต่น้อยสุกมันก่อน น้อย ก็สิไปเก็บบักถั่วเด้อพุ่นน่ะ บักถั่วก็เต็มอยู่พุ่นน่ะ ถั่วอันของเต้ ใหญ่จิ๋วของเต้ยักษ์ก็ได้ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเก็บบักพริกซอยข่อยเด้อ ข่อยตาอีตนเจ้าของอยู่ กล้องข่อยจัก ดกอยู่เด้อพี่น้อง มันต้นของนี่ติล่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย จักสิเก็บใส่แหน่ จักมันหลาย โอ้ย ฟ้าว ฟ้าว พี่น้อง ฟ้าว ดก ดก พี่น้อง ดก ดก พี่น้อง กึ่งซึก กึ่งซึกอยู่พี่น้อง กำลังสิสุก เอาเก็บเอาตัวน้อยสุกมันนี่ละก่อน ทั้งสิไปหดผัก ทั้งสิไปค่ำแล้ว เลิกงานมาก็แล่นใส่สวนพี่น้อง ดกคักบ่พี่น้อง ดกคักบ่ หันไปใส่ก็มีแต่บักพริกพุ้นนะ ซืบลึบอยู่พี่น้อง ซืบลึบอยู่พี่น้อง ซืบลึบอยู่ค่ะ ซืบลึบอยู่ค่ะ พุ้นนะ พุ้นนะ ซืบลึบอยู่พุ้นนะ โอ้ย อันนี้เราก็สิล้มเพราะเราเนี่ย ทั้งสิไปเก็บบักถั่วเด้บัดนี้ ทั้งสิหดผักเด้บัดนี้ แต่เรากินบ่หมดละบัดนี้ กินบ่ทันละ บ่กี่ต้นน่ะ กินบ่ทันละพี่น้อง หลายหลาย บ่แม่นบ่หลายเด้อพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ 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 บ่แม่นบ่หลายเด้ อันเฮาเก็บมันก็ยังบ่หลายซื่อเด้ เอ้ย